สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำตำถั่วที่ครัวใหม่ของเราจ้า นี่ก็เป็นเมนูแรกตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ ก็จะใช้ครัวแบบงงๆหน่อยนึงนะคะ <laughs> ก็ใส่พริกน้ำตาลลงไปจ้า วันนี้จะไม่กินเผ็ดเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแสบท้องช่วงนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดีจ้า <laughs> มาทำครัวใหม่ก็จะงงๆหน่อยค่ะ พวกแสงพวกมุมกล้องอะไรอย่างนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคิดยังไงไม่รู้ปกติไม่ชอบกินตำถั่ว แต่พอได้กินถั่วนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็อร่อยดี อีกอย่างหนึ่งไม่มีมะละกอด้วยแหละ <laughs> จ้ะก็ใส่ลงไปจ้ะตำหน่อยเดียวเนาะกินคนเดียวจ้าตำถั่วถ้าจะให้อร่อยต้องมีหมูกรอบด้วยนะคะ แล้วก็ไข่ต้ม แต่ว่าถามว่าเรามีไหมเฮ้อไม่มีจ้ะ <laughs> ตั้งแต่ย้ายบ้านเข้ามานะคะ ก็เกือบอาทิตย์แล้วค่ะ ก็จะดูงงๆหน่อยนึง เพราะว่าแบบอาหารการกินมันต้องขับรถไปแบบประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็ที่จริงมันก็ไม่ได้แบบทุรกันดารขนาดนั้น แต่คือเมืองที่เราอยู่เมืองก่อนอะมันอยู่ใกล้ คือแบบขี่จักรยานนั่งรถเมล์ห้านาทีสิบนาทีก็ถึงแล้ว แต่อันนี้คือแบบเราอยู่นอกเมืองอะเนาะจ้าก็บีบมะนาวลงไป ของไทยก็เลยยังมียังไม่ค่อยครบค่ะในบ้าน แต่ที่จริงร้านไทยมีเยอะมากค่ะ แค่เราอยู่นอกเมืองออกมาหน่อยนึงนะคะ แต่ก็มันก็คงจะไม่ใช่ปัญหาค่ะ ก็อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ ลองดูไปก่อน ก็ต้องปรับไปเรื่อยๆค่ะ อ่าตำถั่วเราใกล้เสร็จแล้ว เป็นไงสีสันน่าทานไหมคะ นี้ก็ยังไม่มีหมูกรอบนะคะ แล้วก็มีแค่ขนมจีนจ้า <laughs> มีแค่นี้ก็กินแค่นี้ไปก่อนเนอะ เสร็จแล้วจ้าตำถั่วของเราที่เหลือก็แค่ตักเสิร์ฟเนาะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหม นี่เราก็เตรียมจานไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีมะเขือลูกนึง ผักชีแล้วก็ผักกาดเนาะ แล้วก็ขนมจีนจ้า โอ้ย มาแล้วกันน้ำลายไหล ถั่วอันนี้มันไม่ค่อยเหม็นเขียวนะคะ เราก็เลยกินได้เรื่อยๆ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่ามีหมูกรอบมาวางข้างๆ จะดูดีมากๆเลย <laughs> ไปจ้า ตำถั่วขนมจีนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นต่อไปเราขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย